ตอนที่สามสิบห้า ตอบสนอง รถยนต์จอดนิ่งที่หน้าประตูใหญ่โรงเรียนอีจงเจียงซูเสวียนกำชับขณะที่เด็กสาวกำลังลงจากรถ เย็นนี้กลับมาที่บ้านด้วย กู้ซีเฉียวชะงักฝีเท้าหันกลับมาโบกมือให้ชายหนุ่มเป็นอันรับทราบ เจียงซูเสวียนมองร่างของหญิงสาวไปจนลับสายตาก่อนจะเอนหลังพิงเบาะ เขาหลับตาเชื่องช้าเมื่อคืนเขาไม่ได้นอนเลยทั้งคืนเขานั่งตรวจสอบหลักฐานหาคลิปวิดีโอจากคนข้างถนนที่ถ่ายติดโดยบังเอิญ งานนี้ทำให้พลังจิตของเขาเสื่อมถอยไปมากจึงต้องใช้เวลาในการพักผ่อนระยะหนึ่ง ในทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น เดิมทีเขาตั้งใจจะไม่รับแต่ว่าเมื่อเห็นหมายเลขปลายทางก็พยายามรวบรวมสติกล่าวขอบคุณสองสามประโยคก่อนจะวางสายไป ปลายสายที่โทรมาคือผู้อำนวยการโรงเรียนอีจงเขาโทรมาเรื่องสถานะนักเรียนของกู้ซีเฉียวตระกูลกู้จัดการทุกอย่างในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อวันตอนเย็นพวกเขาแจ้งถอดถอนสถานะนักเรียนของกู้ซีเฉียวและย้ายไปอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กในเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ได้หว่านล้อมให้อยู่ต่อเพราะถึงอย่างไรกู้ซีเฉียวก็ทำความผิด หนำซ้ำผลการเรียนก็ไม่โดดเด่นหากปล่อยให้อยู่ในสถานะนักเรียนโรงเรียนอีจงต่อไปรังแต่จะทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ในช่วงเวลาเดียวกันผู้อำนวยการโรงเรียนกลับได้รับโทรศัพท์จากนายกเทศมนตรีเมืองที่โทรมาคุยเรื่องกู้ซีเฉียว และหลังจากนั้นก็มีสายโทรศัพท์ทั้งจากตระกูลอุตระกูลเซียวหรือแม้แต่ตระกูลอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนอีจงที่ควบตำแหน่งเลขาคณะกรรมการเทศมนตรีเมืองในเวลาเดียวกันตระหนักเห็นความสำคัญของเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆเพียงเพราะคำพูดของคนผู้นั้นทำให้บรรดาคนที่อยู่บนยอดพีระมิดในเมืองเอ็นโทรศัพท์หาเขาที่เป็นเพียงผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยความเคารพนอบน้อม นี่แสดงให้เห็นถึงสถานะของคุณเจียง เอกสารที่ถูกคนตระกูลกู้นำไปถูกนำมาส่งคืนแทบจะในทันที ผู้อำนวยการโรงเรียนออกมารับเอกสารนั้นด้วยตัวเอง เขาได้แต่ถอนหายใจแต่เพียงในใจ คนที่คอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังลูกนอกสมรสธรรมดาธรรมดาคือคุณเจียงผู้ลึกลับและตระกูลสูงศักดิ์ในเมืองเอ็นอีกมากมาย คราวนี้ตระกูลกู้กำลังทำความผิดครั้งยิ่งใหญ่แต่เขาก็ไม่คิดจะเตือน ผู้อำนวยการโรงเรียนขำพรืดกับเรื่องที่คนพวกนั้นบอกว่ากู้ซีเฉียวขโมยภาพ มีคนหนุนหลังมากมายเพียงนี้หากกู้ซีเฉียวอยากเข้าร่วมงานนิทรรศการวาดภาพก็ง่ายดายเหมือนดีดนิ้วมีความจำเป็นอะไรให้ต้องขโมยภาพวาด คาบเรียนที่สามจบลงแล้วกู้ซีเฉียวไปถึงตอนพักระหว่างคาบซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ครูประจำชั้นกำลังถือใบงานเดินออกมาจากห้องเรียนพอดี ทันทีที่เห็นกู้ซีเฉียวครูประจำชั้นก็ชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะพาเธอไปที่ห้องทำงาน เด็กนักเรียนในห้องทำคอยืดคอยาวมองตามกู้ซีเฉียวไป ทุกคนทำได้เพียงระบายความโกรธลงบนเวยปัวทันทีที่เห็นคนกล่าวร้ายถึงกู้ซีเฉียวก็พร้อมจะตอบกลับเหมือนพวกติ่งอย่างไรอย่างนั้น ขณะเข้าเรียนเด็กนักเรียนก็ยังนั่งดูถ่ายทอดสดในโทรศัพท์ของตัวเองครูที่เห็นกลับมองข้าม พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ทราบข่าวเมื่อเห็นทิศทางของนักข่าวเปลี่ยนไปพวกเขาผงะนิ่งไป การกระทำของกู้ซีจินเป็นเรื่องที่พวกเขาคาดไม่ถึงดาวโรงเรียนผู้เป็นอัจฉริยะอย่างกู้ซีจินเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรกัน คาบเรียนนั้นผ่านไปเฉยๆไม่มีใครใส่ใจจะเรียนดีที่ครูผู้สอนก็ไม่มีใจจะสอนเช่นกัน เมื่อกู้ซีเฉียวเดินกลับมาห้องเรียนก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง กู้ซีเฉียวมองไปที่พวกเขาทว่ามิได้กล่าวคำใดเธอวางกระเป๋าเป้ลงบนโต๊ะเหมือนเช่นทุกครั้ง หยิบหนังสือเรียนและใบงานออกมาเตรียมสำหรับวิชาชีวะในคาบถัดไป พวกเด็กผู้ชายผลัดกันดันเพื่อนให้ใครสักคนชวนกู้ซีเฉียวคุยแต่ไม่มีใครกล้า วันนี้กู้ซีเฉียวไม่ได้สวมชุดนักเรียนเธอสวมชุดกระโปรงลายดอกไม้สีฟ้าอ่อน เธอดูไร้เดียงสางดงามสะดุดตาพวกเด็กผู้ชายขัดเขินเกินกว่าจะเข้าไป กลายเป็นพวกเด็กผู้หญิงที่เข้าไปล้อมวง ไม่นานเสียงออดก็ดังขึ้นทุกคนแยกย้ายกลับไปนั่งที่ เซียวอวินจึงได้โอกาสคุยกับกู้ซีเฉียวตอนนี้กู้ซีเฉียวเองก็ตอบรับอย่างดี ตอนใกล้จะหมดคาบเซียวอวินถอนหายใจออกมาด้วยความปลง ส่วนกู้ซีเฉียวกลับหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาดูเศรษฐกิจเหมือนปกติไม่มีผิดเพี้ยน จนกระทั่งออดหมดคาบดังขึ้นเซียวอวินคล้องแขนกู้ซีเฉียวและชี้นิ้วไปเบื้องหน้า กู้ซีเฉียวมองตามเห็นเงาของอูหงเหวินยืนคอยอยู่ที่นอกห้อง ร่างสูงขายาวยืนพิงอยู่ที่ทางเดินใบหน้าหล่อเหลาคมคายดึงดูดสายตาเด็กนักเรียนหญิงจำนวนมาก เมื่อครูสอนวิชาชีวะเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้าวินาทีที่เสียงออดดังขึ้นก็ปล่อยนักเรียนทันที อูหงเหวินรีบเดินมายืนรออยู่ที่หน้าประตู พลังของข่าวซุบซิบในโรงเรียนไม่เคยแผ่ว ภายในเวลาแค่สองวันเรื่องของกู้ซีจินก็ลือลั่นจนกลายเป็นหัวข้อสนทนาไปทั่วโรงเรียน ก่อนหน้านี้ภาพลักษณ์ของกู้ซีจินสมบูรณ์แบบยิ่ง เมื่อเรื่องนี้แดงขึ้นมาในตอนแรกนักเรียนส่วนใหญ่ไม่อาจปักใจเชื่อ แต่ใครจะเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นกู้ซีจินคือทายาทสายตรงของเครือกู้หากนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นบริษัทกู้จะยอมอยู่เฉยๆงั้นหรือ แม้จะมีติ่งบางคนไม่เชื่อว่ากู้ซีจินจะเป็นคนเช่นนั้นแต่คนส่วนใหญ่ก็เริ่มตาสว่าง ต่อให้เธอรักษาภาพพจน์อย่างดีแต่เรื่องของตระกูลผู้มีอิทธิพลใครบ้างจะล่วงรู้ พวกเขารู้เพียงว่ากู้ซีจินไม่มาโรงเรียนสองวันแล้ว แต่เมื่อเทียบแล้วคนอื่นๆให้ความสนใจกับเรื่องของกู้ซีเฉียวมากกว่า ลูกสาวนอกสมรสที่มาจากไหนไม่ทราบโดดเด่นเสียยิ่งกว่าพี่สาวของเธอ ผู้อำนวยการสถาบันวิจิตรศิลป์ของเมืองเอ็นออกปากชื่นชมภาพวาดของเธอ ภาพวาดของเธอผ่านการตรวจสอบหลายครั้งก่อนจะถูกส่งไปที่นิทรรศการภาพวาดแห่งชาติเพื่อรอการคัดเลือก สองวันมานี้มีนักข่าวจำนวนมากมาขอสัมภาษณ์กู้ซีเฉียวทว่ากลับถูกเธอปฏิเสธ นักข่าวไม่มีทางเลือกจึงต้องไปสัมภาษณ์เพื่อนร่วมชั้นของเธอแทน ยามที่เพื่อนร่วมห้องเอ่ยถึงกู้ซีเฉียวกลับมีแต่คำชมพรั่งพรูออกมาไม่หยุด คนเหล่านี้เยินยอกู้ซีเฉียวจนฟังดูดีเกินจริงพวกนักข่าวได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจส่วนใหญ่ไม่เชื่อจึงเข้าไปสัมภาษณ์นักเรียนที่เดินผ่านไปมาเพิ่มเติม พวกเขาบังเอิญเจอกับนักเรียนตัวท็อปแห่งอีจงเขาสวมแว่นเป็นที่หนึ่งในทุกการสอบ รางวัลอันดับหนึ่งในรายการต่างๆถูกเขากวาดไปจนเกลี้ยงเมื่อได้ยินคำถามของนักข่าวเขาชะงักฝีเท้าและตอบเพียงสั้นๆนักเรียนกู้เป็นคนดีและเก่งกว่าผมมาก เด็กหนุ่มดูรีบร้อนครั้นกล่าวจบก็เดินจากไป ประโยคนั้นสั้นกระชับชัดเจนไม่ใช่แค่นักข่าวขนาดเด็กในโรงเรียนอีจงยังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน นักเรียนอันดับหนึ่งท่าทางจริงจังสวมแว่นหนาเตอหมกมุ่นอยู่กับตำรา ยามว่างจะเห็นทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้าน เค เอฟ ซี สถานีช่องการศึกษาเคยมาขอสัมภาษณ์เขาหลายครั้งแต่กลับถูกปฏิเสธ ทว่าวันนี้เขากลับเดินเข้าไปให้สัมภาษณ์เรื่องกู้ซีเฉียวด้วยตนเอง ท่าทีของนักเรียนอีจงที่มีต่อกู้ซีเฉียวเปลี่ยนเป็นความเคารพ สุดท้ายนักข่าวนำบทสัมภาษณ์และภาพถ่ายของกู้ซีเฉียวอีกสองสามรูปตีพิมพ์ลงในข่าวสั้นภาคค่ำคนส่วนใหญ่ที่ดูข่าวไม่ได้สนใจคลิปนั้นแต่ทว่าสนใจภาพถ่ายสองสามรูปนั้นมากกว่า ในอินเทอร์เน็ตคลิปวิดีโอและภาพถ่ายถูกส่งต่อกันอย่างบ้าคลั่งความงามของเด็กสาวดึงดูดสายตาจนบรรดาคนอ่านแทบจะเลียจอ กู้ซีเฉียวไม่มีทีท่าว่าจะสนใจเรื่องเหล่านั้นเธอเดินไปบนถนนในโรงเรียนพร้อมเซียวหวินและอูหงเหวิน แล้วจู่ๆชายหนุ่มก็เอ่ยถามขึ้นว่า จะว่าไปแล้วทำไมลั่วเหวินหลังถึงยอมออกตัวแทนเธอ เวลาอยู่ในห้องเขาแทบจะไม่พูดอะไรขนาดมีคนไปถามเรื่องเรียนเขายังไม่ตอบเลย ว่างเมื่อไหร่เป็นอันต้องทำพาร์ทไทม์ตอนพักแทบจะไม่เคยเห็นเขา พอมีคนบอกว่าเขามาให้สัมภาษณ์เรื่องเธอฉันนี่ไม่อยากจะเชื่อ เซียวอวินมองไปที่กู้ซีเฉียวด้วยแววตาสงสัย ตอนที่สามสิบหก ปั่นหัว กู้ซีเฉียวหยุดที่หน้าร้านชานมล้วงกระเป๋าหยิบเงินออกมาซื้อชานมสามแก้วพลางตอบอย่างไม่ใส่ใจ คงเป็นซาบซึ้งอะไรฉันสักอย่างมั้ง ช่วยตอบให้มันจริงจังหน่อยได้ไหม เมื่อเธอกล่าวเช่นนั้นเซียวอวินคร้านจะถามต่อ เธอรับชานมจากเด็กสาวไปดื่มกู้ซีเฉียวตบบ่าหญิงสาว ก็ได้เอาเป็นว่าฉันเคยพบเขาโดยบังเอิญก็เลยช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเขาเองก็เป็นคนดีที่ยังจำเรื่องนั้นได้ถึงตอนนี้ เธอช่วยเขา อูหงเหวินเริ่มสนใจ ฉันคิดว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นถูกตั้งระบบไว้หมดแล้วขนาดเวลากินน้ำยังมีเวลาตายตัวเลยมั้งเธอจะไปช่วยอะไรเขาได้ ก็เหมือนในนั่นแหละ กู้ซีเฉียวชำเลืองมองไปที่ชายหนุ่ม ความเงียบปกคลุมชั่วอึดใจอุงเหวินลูบจมูก จะว่าไปแล้วสำหรับชายหนุ่มเรื่องนั้นออกจะน่าอายไปหน่อย เด็กหนุ่มร่างกายแข็งแรงสองคนกลับต้องให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆมาช่วย เขาชำเลืองมองไปยังแผ่นหลังผอมบางของกู้ซีเฉียวแอบตั้งมั่นกับตัวเองในใจ ว่าปิดเทอมฤดูร้อนคราวนี้จะตั้งใจฝึกต่อสู้จะไม่บ่นอีกแล้ว ทั้งสามแยกกันตรงทางแยก ตอนเย็นกู้ซีเฉียวเข้าไปทำภารกิจประจำวันในพื้นที่เสมือนจริงเธอใช้เวลาไปกับการรวบรวมสูตรต่างๆเธอจำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยของปีนี้ไม่ค่อยได้แต่เมื่อรวบรวมข้อสอบปีก่อนๆทำให้พอจับทางได้ เธอเตรียมตัวสำหรับไปสอนให้เพื่อนในห้องคู่ขนานในวันพรุ่งนี้ เธอรับรู้ในความหวังดีของเพื่อนในห้องที่คอยปกป้องเธอความรู้สึกเช่นนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้ต่อสู้อยู่ในสนามรบนี้เพียงลำพัง เหลือเวลาอีกเพียงยี่สิบวันก็จะถึงวันสอบ ภายในยี่สิบวันนี้อะไรที่เธอช่วยได้เธอจะทำสุดความสามารถ ใครบอกกันว่าห้องคู่ขนานจะต้องรั้งท้ายตลอดไปและจะต้องถูกครูในอีจงหลงลืมตลอดไป เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเธอหยิบตำราโบราณที่ขาดรุ่งริ่งเล่มหนึ่งออกมา เสรินไม่แยกจากชี่ชี่ไม่แยกจากเสรินลมปราณเป็นหนึ่งผดุงจิตให้เป็นกลาง พลังลมปราณแต่กำเนิดก็เกิดจากความว่างเปล่าลมปราณถัดมาเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างธรรมชาติและจิต หายใจเข้ากำหนดพลังชี่หายใจออกกำหนดจิต ทำต่อเนื่องปรับลมหายใจสู่จิตเดิมจนเกิดสภาวะที่พลังงานทั้งสามหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ระบบที่นั่งเล่นเกมอยู่ในห้วงแห่งความว่างเปล่ากระเด้งตัวโดยพลัน ยินดีด้วยเฉียวเมยเหรินระดับวิทยายุทธโบราณของคุณอยู่ในขั้นฝึกหัดเป็นที่เรียบร้อยระบบมอบคะแนนสะสมสิบคะแนน ขั้นฝึกหัดเป็นระดับที่ต่ำที่สุดจึงได้คะแนนไม่มากแต่กู้ซีเฉียวก็รับไว้ด้วยความเต็มใจ เธอแสดงออกชัดว่ารู้สึกยินดีเธอวางขาข้างที่ไขว่ห้างแล้วยืนขึ้น คำนวณเวลาเวลาในพื้นที่เสมือนจริงล่วงเลยไปกว่าสามเดือนแล้วหากนับรวมเวลาก่อนหน้านี้เท่ากับเธอใช้เวลาห้าเดือนเพื่อไปให้ถึงขั้นฝึกหัด ระบบให้คะแนนถือว่ายอมรับได้ กู้ซีเฉียวทราบดีว่าขั้นฝึกหัดเป็นเสมือนสันเขาตอนนี้เธอถูกนับว่าเป็นส่วนหนึ่งในแวดวงวิทยายุทธโบราณแล้ว โฮสคุณเป็นคนมีความสามารถส่วนเจียงซูเสวียนน่าจะไปถึงขั้นกายเบาแล้ว ทักษะล้ำลึกน่าประทับใจฉันไม่สามารถตรวจสอบพลังที่แท้จริงของเขาได้ คุณควรจะศึกษาจากเขาไว้บ้างมีหลายอย่างที่ฉันไม่ทราบแต่เขาน่าจะช่วยคุณได้ ระบบกลายร่างเป็นเด็กน้อยอ้วนกลมดวงตาใสแจ๋วน่ารักยิ่งนัก กู้ซีเฉียวบีบแก้มมันเธอรู้สึกประหลาดใจเพราะแม้เธอจะรู้มาตลอดว่าเจียงซูเสวียนฝีมือเก่งกาจแต่ไม่คิดว่าจะเก่งกาจถึงเพียงนี้ ขั้นกายเบาเป็นการประเมินต่ำไว้ก่อนหรือเปล่า ยุคหลังมานี้มีคนฝึกวิทยายุทธโบราณน้อยลงไปทุกทีเพราะยิ่งฝึกยิ่งยาก เธอใช้เวลาถึงห้าเดือนกว่าจะเข้ามาอยู่ขั้นฝึกหัดแต่ต่อให้เธอใช้เวลาห้าปีก็ยังไม่อาจรับประกันว่าเธอจะไปถึงขั้นฝึกลมปราณ เจียงซูเสวียนเพิ่งจะอายุไม่เท่าไหร่แต่ไปถึงขั้นกายเบาแล้วอย่างนั้นหรือ ขณะนั้นเป็นเวลาสามทุ่มยังไม่ถึงเวลาที่เธอจะเข้านอน เจียงซูเสวียนนั่งอยู่ที่ชั้นล่างเหม่อลอยจ้องมองของในมือขณะที่กู้ซีเฉียวเดินเข้ามาใกล้เขายังไม่รู้ตัว กู้ซีเฉียวขยับเข้ามองสิ่งของในมือชายหนุ่มมันคือภาพวาดภาพนั้นของเธอ ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ เจียงซูเสวียนหลุดจากภวังค์ชำเลืองมองกู้ซีเฉียว กู้ซีเฉียวตอบรับส่งส่งรินน้ำใส่แก้วแล้วรับภาพนั้นมา ทำไมรูปนี้ถึงมาอยู่กับพี่ มันเป็นของเธอคนพวกนั้นจะกล้าฮุบเอาไว้เองได้ยังไง เจียงซูเสวียนฉุกคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ คนจากสถาบันวิจิตรศิลป์อยากนำภาพนี้ไปจัดแสดงที่นิทรรศการภาพวาดระดับประเทศ เธอคิดยังไง ฉันไม่อยากทำแบบนั้นค่ะ กู้ซีเฉียวก้มหน้ามองไปที่ดวงตาอบอุ่นบนภาพยื่นมือไปสัมผัสแผ่วเบา ถ้าต่อไปมีโอกาสก็ขอใช้ภาพอื่นดีกว่าค่ะ การวาดภาพนี้ไม่ได้ใช้เทคนิคพิเศษแต่อย่างใดมีเพียงใช้อารมณ์ขณะที่วาด หากเธอนำภาพนี้ไปแสดงแล้วได้รางวัลก็เป็นแค่การเพิ่มดอกไม้ลงบนผืนผ้าไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ใด หากวันหนึ่งเธอมีเวลาเธออาจจัดงานนิทรรศการภาพวาดของตัวเองก็ได้ ป้าจางเห็นกู้ซีเฉียวเดินลงมาก็รีบยกซุปยาออกมาให้เธอทันที ป้าจางช่วยเปลี่ยนรสชาติบ้างเถอะค่ะ กู้ซีเฉียวขมวดคิ้วกลั้นใจดื่มเธอพยายามแยกว่ามีส่วนผสมใดอยู่ในซุป ซุปนั้นถึงได้มีรสเปรี้ยวเปร่งเช่นนี้ อือเอาตังเซียมออกรสชาติน่าจะดีขึ้นค่ะ เธอรู้ได้ยังไงว่าในนี้มีตังเซียม ป้าจางนึกถึงเรื่องฝีมือของเธอก็เข้าใจ ได้สิพรุ่งนี้ฉันจะลองดูนะ ดีค่ะงั้นฝันดีนะคะ กู้ซีเฉียวเดินกลับขึ้นไปเธอกระตุกมุมปากเล็กน้อยรสชาติของยาผสมปนเปอยู่ในปากรสชาตินี้มันช่างยากจะอธิบายเหลือเกิน เจียงซูเสวียนเห็นท่าทางของหญิงสาวก็ยกกำปั้นขึ้นป้องปากเพื่อบังรอยยิ้มแต่เมื่อมองไปที่เอกสารบนโต๊ะรอยยิ้มเมื่อครู่ก็พลันหายไป ตระกูลกู้มือของชายหนุ่มลูบเอกสารนั้นเนิ่นนานกว่าจะหยิบโทรศัพท์มาต่อสาย ตัดโควต้าฐานของตระกูลกู้ออกก็พอ ส่วนที่เหลือปล่อยไว้แบบนั้น ฮะพี่เจียง อินเศร้าหยวนถือโทรศัพท์ด้วยอาการงงงวยในมือของเขามีเอกสารที่เพิ่งหามาได้ ผมเพิ่งจะหาหลักฐานมาครบเองไม่คิดเลยว่าตระกูลกู้จะชั่วช้าถึงเพียงนี้นี่มันรนหาที่ตายชัดๆผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเพียงพี่เอ่ยปากผมลงมือนิดหน่อยคนพวกนั้นจะถูกถลกหนังทันที ฉันรู้แล้ว เจียงซูเสวียนหนีบเอกสารเดินไปที่ห้องหนังสือ ส่วนเรื่องตระกูลกู้ปล่อยให้เธอจัดการเองเถอะ เธอกู้สีเฉียวพระเจ้าพี่เจียงนี่พี่ล้อเล่นอยู่เหรอ ผู้ช่วยยังไม่ได้บอกนายเหรอว่าคลิปวิดีโอพวกนั้นไม่ใช่คลิปที่พวกเราหามา เจียงซูเสวียนเอื้อมมือไปหยิบตำราโบราณจากชั้นหนังสือ อินเศร้าหยวนผงะไปชั่วครู่ พี่หมายถึง เจียงซูเสวียนพลิกหน้าตำรา ก็คือคลิปวิดีโอพวกนั้นเธอเป็นคนหามาเธอไม่ได้มีแค่วิดีโอนะแต่เธอยังแฮ็กข้อมูลบริษัทนาย และส่งคลิปนั้นเข้าไปในคอมของผู้ช่วยนายแต่พวกนายไม่ทันสังเกตเลยสักนิด แล้วนายคิดว่าเธอยังมีเยื่อใยปล่อยให้ตระกูลกู้อยู่อย่างสงบสุขงั้นหรือ อินเศร้าหยวนเงียบไปชั่วขณะระบบรักษาความปลอดภัยของบริษัทเขาเป็นของประเทศเอ็ม ว่ากันว่าต่อให้เป็นแฮกเกอร์มือฉมังก็ไม่สามารถแฮกได้แต่ระบบนั้นกลับทำอะไรกู้ซีเฉียวไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นการที่เธอจะแฮ็กข้อมูลลับของบริษัทเครือกู้ก็คงง่ายเหมือนปอกกล้วยใช่หรือไม่ ให้ตายเถอะเธอเอาผมตายได้เลยนะเนี่ย อินเศร้าหยวนปิดไฟล์เอกสารเริ่มทบทวนว่าตัวเองเคยทำอะไรไม่ดีให้กู้ซีเฉียวขุ่นข้องหมองใจหรือไม่ เฮ้พี่ว่าเธอไปเรียนเรื่องพวกนี้มาจากไหน เจียงซูเสวียนพลิกหน้าหนังสือก่อนจะตัดสายไป อินเศร้าหยวนจุดจุดจุด ตอนที่สามสิบเจ็ด ห้องคู่ขนาน นี่เป็นการสอบจำลองครั้งสุดท้ายของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนอีจง ในทุกปีคะแนนการสอบเข้ามหาวิทยาลัยและคะแนนการสอบจำลองครั้งสุดท้ายแทบจะไม่ต่างกัน ดังนั้นครูประจำชั้นจึงเน้นย้ำความสำคัญของการสอบครั้งนี้ส่วนตัวนักเรียนชั้นมัธยมหกเองก็ตื่นเต้นและประหม่าไม่แพ้กัน ในช่วงเวลาเช่นนี้ครูประจำชั้นแทบทุกห้องกำลังไล่เรื่องกฎระเบียบการสอบ มีเพียงห้องเดียวที่บรรยากาศในห้องกลับและดูผ่อนคลายกว่าปกติ ครูประจำชั้นลงไปนั่งรวมอยู่กับกลุ่มนักเรียนในห้องด้วยท่าทีเกียจคร้านในขณะที่เด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งยืนจดสูตรอยู่บนกระดาน เอาละการสอบจำลองวันนี้ขอให้ทุกคนทำตามที่เราฝึกกันมา ไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไปช่วงที่ผ่านมาพวกเธอตั้งใจเป็นอย่างดี ขอให้รักษาระดับแบบนี้ต่อไปบางทีตลอด ยี่สิบ วันที่ผ่านมาคะแนนอาจจะเพิ่มสักสิบคะแนนก็เป็นได้ ครั้นกู้ซีเฉียวจดสูตรบนกระดานเรียบร้อยแล้ว ครูประจำชั้นก็เยื้องย่างขึ้นไปกล่าวบนโพเดียมในชั่วอึดใจเขาก็หรี่ตาน้ำเสียงพลันอ่อนโยน เจ้าอ้วนซืออร่อยไหม นักเรียนชายเจ้าเนื้อที่นั่งอยู่กลางห้องเงยหน้าฉับพลันยืดหลังตั้งตรงอยู่ในท่าเคร่งขรึม แล้วทั้งห้องก็ระเบิดหัวเราะออกมาเพื่อนนักเรียนที่นั่งอยู่โต๊ะติดกันบอกให้เด็กหนุ่มเช็ดคราบน้ำมันที่ปากด้วยท่าทีเก้อเขิน กู้ซีเฉียวกุมศีรษะพลางหัวเราะบรรยากาศในห้องผ่อนคลายไม่กดดันเคร่งเครียดเหมือนห้องเรียนอื่นๆเออเฉียวคุณนี่สปอร์ตจริงๆระบบนั่งขัดสมาธิพร้อมยกมือกุมอกอยู่ในพื้นที่เสมือนจริง โฮสต์ผู้แสนตึงหนืดกลับยอมสละคะแนนจำนวนมากเพื่อแลกเปลี่ยนกับ พื้นที่เสมือนจริงอัจฉริยะ เป็นเวลา ยี่สิบ วันตราบใดที่นักเรียนอยู่ในพื้นที่ห้องคู่ขนาน ความจำและระบบความคิดของพวกเขาจะดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นอกจากนี้ยังมีเนื้อหาที่เธอสรุปคะแนนของนักเรียนในห้องจึงพัฒนาแบบก้าวกระโดด เรื่องอื่นระบบไม่ได้สนใจสิ่งที่ระบบสนใจและหวงแหนมีแค่คะแนนสะสมเท่านั้น ช่างเถอะหากมีคะแนนเมื่อไหร่ฉันจะอัปเกรดให้ก็แล้วกัน กู้ซีเฉียวหมุนปากกาในมือ ความพิเศษของห้องคู่ขนานทำให้นักเรียนคนอื่นๆที่มาสอบในห้องนี้รู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ต่างก็รู้สึกว่าห้องปกคลุมด้วยมนต์ขลัง ลำดับเลขที่นั่งสอบจำลองเหมือนกันกับลำดับที่ใช้ในการสอบครั้งก่อน ผู้สอบหนึ่งคนต่อหนึ่งโต๊ะลำพังห้องเรียนมัธยมมีพื้นที่ไม่พอ โรงเรียนจึงอนุญาตให้ใช้ห้องบรรยายในอาคารเรียนรวมเป็นสนามสอบ การสอบกินเวลาสองวันครึ่งเวลาที่เหลือเป็นการศึกษาด้วยตัวเอง วิชาสุดท้ายคือวิชาภาษาอังกฤษกู้ซีเฉียวส่งกระดาษข้อสอบก่อนจะหมดเวลา เธอออกไปคอยเซียวหวินอยู่ที่ทางออกหน้าอาคารเรียนรวม เซียวอวินเรียนที่ต่างประเทศตั้งแต่เล็กจนโตภาษาอังกฤษของเธอจึงดีกว่าคนทั่วไปหลายเท่าตัว แต่ถึงอย่างนั้นความเร็วในการทำข้อสอบของเธอก็ยังสู้กู้ซีเฉียวไม่ได้ ในขณะนั้นคนอื่นๆยังอยู่ในห้องสอบทางเดินโล่งโจ้งคนแรกที่ออกมาไม่ใช่เซียวอวินแต่เป็นลั่วเหวินหลัง เขาแบกเป้สีดำสวมหมวกแก๊ปปีกหมวกด้านหน้าถูกกดต่ำชายหนุ่มเดินก้มหน้าเห็นเพียงเรือนร่างได้รูปที่อยู่ในอาการเศร้าหมอง กู้ซีเฉียวที่กำลังขายหุ้นในโทรศัพท์ไม่ทันสังเกตเห็นชายหนุ่ม ลั่วเหวินหลังเดินก้มหน้ามาจนถึงทางออกเขาเงยหน้าขึ้นตามความรู้สึกและเห็นกู้ซีเฉียวที่กำลังยืนเล่นโทรศัพท์มือถือ ฝีเท้าของชายหนุ่มพลันชะงักไป กู้ซีเฉียว เขาถอดหมวกคิ้วเรียวเลิกขึ้นเล็กน้อยความเศร้าหมองที่อวนไอรอบตัวเมื่อครู่พลันหายไป ตอนนี้เหลือเพียงเด็กหนุ่มรูปงามผู้เปล่งประกายราวกับแสงอาทิตย์ แม้เทียบกับอูหงเหวินความหล่อเหลาของเขาก็มิได้ดูยิ่งหย่อนไปกว่ากัน หืม กู้ซีเฉียวใช้ช่วงเวลานี้เข้าไปเล่นหุ้นระยะสั้นกำไรในพอร์ตที่เติบโตอย่างมหาศาลทำให้เธออารมณ์ดี ครั้นได้ยินเสียงใครบางคนขานเรียกชื่อเธอหญิงสาวจึงหันไปมองลั่วเหวินหลังก้าวยาวเข้ามาใกล้ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ลั่วเหวินหลังทราบดีว่าช่วงนี้กู้สีเฉียวต้องรับศึกหนักถึงเขาจะช่วยพูดไปสองสามประโยคในสัมภาษณ์ แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นเพียงเสียงเล็กๆคงช่วยอะไรได้ไม่มาก อีกอย่างทุกวันเขาสารวนอยู่แต่กับงานพาร์ทไทม์จึงไม่รู้ว่าเรื่องดำเนินไปถึงไหนแล้ว เมื่อมีโอกาสได้เจอกู้ซีเฉียวจึงถามไถ่ ดีสุดๆไปฉันจะพานายไปเลี้ยงชานมอ กู้ซีเฉียวมองตรงไปข้างหน้าแต่ยังไม่เห็นเงาของเซียวอวินจึงคิดว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักพักจึงเดินออกไปรอข้างนอกกับลั่วเหวินหลัง เดิมทีลั่วเหวินหลังตั้งใจจะปฏิเสธแต่เมื่อเห็นใบหน้าของหญิงสาวกลับปฏิเสธไม่ออกเลยสักคำเดียว แม้ภายนอกกู้ซีเฉียวจะดูเย็นชาทว่าใบหน้าจิ้มลิ้มและบุคลิกบางอย่างของเธอกลับทำให้คนไม่กล้าปฏิเสธ ชายหนุ่มทำได้เพียงยืนมองหญิงสาวยัดแก้วชานมใส่มือของเขา เขาดื่มไปหนึ่งอึกรสชาติแปลกพิกลกินน้ำเปล่ายังอร่อยกว่านี่ราคาตั้งสิบหยวนแพงบรม ชายหนุ่มเผลอดูดปาก ทั้งคู่ยืนดื่มชานมอยู่ที่ข้างประตูร้านลั่วเหวินหลังชำเลืองมองเห็นว่ามีคนสองคนจากที่ไกลๆกำลังเดินมาทางนี้ชายหนุ่มสวมหมวกอีกครั้ง ฉันต้องไปทำงานแล้วไว้เจอกัน อูหงเหวินอุ้มลูกบาสวิ่งมาทางหญิงสาวสายตาของเขาทันเห็นเงาร่างนั้นก่อนจะหายวับไปเขาถามด้วยความรู้สึกประหลาดใจ เมื่อกี้ลั่วเหวินหลังไม่ใช่เหรอฉันเพิ่งเคยเห็นเขาหยุดคุยกับคนอื่นเป็นครั้งแรกเลย นายรู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงได้สู้ชีวิตขนาดนั้น กู้ซีเฉียวถอนสายตากลับมา ทำไมเหรอ เซียวอวินสงสัยเหมือนกันอัจฉริยะอย่างลั่วเหวินหลังมีคนรวยๆอยากลงทุนกับเขาอยู่แล้ว แต่ที่แปลกคือไม่เคยได้ยินว่ามีใครสนับสนุนด้านทุนทรัพย์ของเขาเลย กู้ซีเฉียวถอนหายใจเล็กน้อย สำหรับคนเก่งแต่ไร้ทรัพย์ต้นทุนเดียวที่พวกเขามีคือเวลา ต่อให้สูญเสียทุกอย่างไปสิ่งที่พวกเขายังเหลืออยู่คือเวลา ชีวิตของเธอเพิ่งจะเริ่มเธอใช้เวลามากมายเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง การสอบเสร็จสิ้นลงแล้วช่วงบ่ายโรงเรียนอนุญาตให้นักเรียนชั้นมัธยมหกได้พัก เพราะอีกยี่สิบวันหลังจากนี้จะไม่มีวันหยุดอีกแล้วช่วงเวลายามบ่ายที่แสนล้ำค่าเซียวอวินและกู้ซีเฉียวเลือกไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้า อูหงเหวินไม่ขอร่วมวงเขาหิ้วลูกบาสไปหาคนเล่นด้วย ความจริงแล้วการมาที่นี่เป็นความต้องการของเซียวหวินเธอชี้นิ้วไปที่ชุดกระโปรงสีขาวลายดอกบนหุ่นพลางถาม ชุดนี้ดูเป็นยังไง กู้ซีเฉียวมองตาม แบบสวยดีแต่ไม่เหมาะกับเธอเท่าไหร่ งั้นเอาชุดนี้แหละ เซียวอวินไม่ได้สนใจความเห็นของอีกฝ่ายแค่ได้ยินเพื่อนสาวบอกว่าสวยก็เรียกพนักงานขายมาทันที เอาไซส์ที่เล็กที่สุดค่ะ กู้ซีเฉียวไม่ได้ใส่ใจเธอกวาดตามองไปด้านนอกฝั่งตรงข้ามมีคนยืนอออยู่ข้างๆบันไดเลื่อน มีทั้งเสียงกรีดร้องของบรรดาผู้ใหญ่และเสียงร้องไห้ของเด็ก ติ้งมอบหมายภารกิจประจำวันรีบไปช่วยเด็กผู้หญิงที่ถูกจับเป็นตัวประกันที่ดาดฟ้า หากภารกิจสำเร็จจะได้รับรางวัลสิบคะแนน มอบหมายภารกิจภาคบังคับทำให้อารมณ์ของคนร้ายสงบลงหยุดยั้งการระเบิดห้าง หากภารกิจสำเร็จได้รับรางวัลสองร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนหากล้มเหลวจะได้รับโทษห้ามพูดสิบวัน กู้ซีเฉียวมองจอโปร่งใสที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้ามันคือแผนผังของห้างสรรพสินค้าลูกศรสีแดงหันหัวไปทางด้านซ้าย เมื่อเซียวอวินเห็นว่าอยู่ๆเพื่อนของตัวเองก็วิ่งออกไปเธอจึงวิ่งตามโดยที่ไม่ได้สนใจเสื้อผ้า ชายฉกรรจ์ยืนอยู่บนขอบดาดฟ้าผมเผ้ายุ่งเหยิงดวงตาแดงก่ำ เห็นได้ชัดว่ากำลังคลุ้มคลั่งดูเหมือนว่าชายฉกรรจ์กำลังโต้เถียงกับคนอื่นๆอย่างดุเดือด เด็กผู้หญิงที่ถูกจับเป็นตัวประกันอายุไม่น่าจะเกิน สามสี่ ขวบ ปากของเด็กน้อยยังอมลูกกวาด เด็กน้อยกระพริบตาท่าทางไร้เดียงสา ด้านหน้ามีกลุ่มวัยรุ่นหลายคนหัวหน้าวัยรุ่นกลุ่มนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว ใบหน้าคมคายหล่อเหลาทันทีที่ได้ยินเสียงการเจรจากับคนร้ายก็หยุดชะงัก เขาหันหน้ามาแววตาเย็นเยียบมองปราดมาทางด้านหลังทันทีที่เห็นร่างของกู้ซีเฉียวเขาก็กุมหน้าผากอย่างอดไม่ได้